สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่าน วันนี้เราจะพาแฟนหมัดมวยมารู้จักกับ สุดยอดฝีมือแถวหน้าประเทศไทยยุคนี้ แอดมินขอให้ฉายาเขาว่า เสือร้ายบุรีรัมย์ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า ซึ่งแฟนมวยให้การยอมรับอย่างมาก ในช่วงพีคๆซุปเปอร์เล็กผ่านเบอร์ดีๆและเขาก็สามารถเอาชนะมาได้หมดแล้วทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเสกสรรอขวัญเมือง เสือคิมศิษย์สอทอแต๋ว แสงมณี พีเค แสนชัยมวยไทยยิมในปัจจุบันนี้ ซุปเปอร์บอลทีเด็ดเก้าสิบเก้า เมืองไทย พีเค แสนชัยมวยไทยยิม รุ่งกิจบอรุ่งโรจน์ ธนนชัย ทอแสงเทียนน้อย แม้กระทั่งยอดมวยสามพศอย่างพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ยังต้องพลาดท่าให้กับซุปเปอร์เล็ก ซึ่งทุกคนที่ชกกับซุปเปอร์เล็กต่างยอมรับว่าซุปเปอร์เล็กคืออีกหนึ่งสุดยอดฝีมือของจริงที่ชกยากและจุกจิกมากที่สุด